สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งค่ะมื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ อ่า วัดผาสุการามนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลัดเลาะหลังเวที ไปชมหลังเวทีว่ามื้อนี้สถานที่เราเป็นแบบใดนะคะ แต่ อ่า วัดผาสุการามเราก็เคยมารำหลายเทื่อแล้วนะคะ แต่ว่าในรอบนั้นเรามาของ ใจเกินร้อยหลายปีซ้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังเวทีในวันนี้ค่ะ
พี่ดาวเอาบ่เอาจะคกว่าจ้า
อันผู้ตำบ่จะบ่แซ่บแท้
อ้าว ว่าไป
<laughs> อะเทน่ะลงหลายๆน่ะ
หนูใส่ไปแล้วจ้าทับพี่หนึ่ง
นี่
ใส่ไปแล้วค่ะทับพี่หนึ่งสำๆเลยบนนัวให้มันหลุดไปเอา
<laughs> พี่ปลาร้า อันนี้ช่วงเย็นก็จะกินข้าวกันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิมีแกงอ่อม แล้วก็มีแกง แล้วก็มีอ่อม แกงออกฟัก แล้วก็อ่อมนะคะ เอามาหนูใส่ อ้าย มื้อนี้อยู่ใกล้เต็นท์หมอลำคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องคะ แต่กี้สิมีศาลา ศาลาหลังเก่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเอาออก เพิ่นเอาออก ศาลาหลังเก่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเอาออก ด้านหลังมันสิเป็นหม้อง อบซาวน่า บ่แม่นอบซาวน่า อบสมุนไพร สวัสดีค่ะ แม่มีแนวสิเว้านำอยู่เด้อ มา มาทางนี้ค่ะ สถานที่ ก็เป็นปูนนะคะ มื้อนี้ด้านหลังเวที เรา พาไปชมบริเวณด้านหน้า ถือว่าบ่กว้างเดะค่ะพี่น้อง อ้อ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
โอ้ เพิ่น กำลังมาเตรียมเครื่องประดับให้เมีย โอ๊ย ก็หันให้มันถูกทางแหน่ซั้นดอก
เมียจังได
มาเตรียมเครื่องประดับให้เมีย เพราะว่าเพิ่นเขาก็ไป
เฮ็ดคอนวอยมา
เฮ็ดคอนวอยเขาก็แล้ว <laughs> คันแข้ว พี่น้องก็มาปูสาดแล้วนะคะ แม่นหยังนี่หนูนาพาโชคบ่นี่ คุณพี่น้องจับจองหม้องนั่งแล้ว โอ้ เขาเจ้าปิดอันนี้แล้ว เขาเจ้ากำลังปิดสังกะสีเพราะเขาเจ้าสิขายบัตร นี่ เวทีวันนี้นะคะ วัดผาสุการาม ป้ายซ่อมเสร็จแล้ว พ่อไปยัง
ว่าไปหาซื้อมา
<laughs> คุณเทนนี่ก็เฮ็ดฉากมัดฉากทวนทวนอยู่พู้นพี่น้อง โอ้ย เก่งหลาย สาวสวย นี่มาทางนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างเวทีของเรานะคะ ไปยืนเฮ็ดหยังอยู่หั้น ไปยืนกดดันเขาหยังอยู่หั้น
รักหรือเปล่ามึงมา มาควายได้สาดตูกูตัวนี้
แม่นหยังมันคือแห่ผะเหวดแท้
เขาวิ่งจะแห่มา
<laughs> พี่น้องผู้ไปผู้มาก็สิเคยมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้นะคะ พี่น้องอยากให้เราไปหาไผเม้นมาได้เด้อ เม้นมาได้ วัดผาสุการามเจ๊น้ำเคยมารำสาม โอ๊ย บ่แม่นสามนี่ล่ะ หลายเทื่อมากมากเลย อยากกินของหวาน
โอ้ยพี่น้ำกินไม่ได้แล้วพี่น้ำ
เพลียมากเลยอ่ะ
วันนี้รอมีลูกอมไหมคะ เมื่อวานได้สามเม็ดเอง ปอดขวบกับประทัน
วันนี้ยังไม่มีเจ้าภาพเลยค่ะ
เอาเข้ากระตักกระเป๋าขั้ววานไปเลยเรื่อย
ฮะ
เขาตักกระเป๋าตักกระเป๋าขั้ววานไปเลย
ตักกับข้าวคั่วหว่านแต่แซ่บแท้ ว่าแม่นว่าแม่นอีถูกได้แซ่บอีเอาไปหว่านนี่แหม
บอกเขาตา เมื่อนี้
สาดตักสาดเลย
เมื่อนี้เอาเข็มไปเสียบใส่บายสีไปประมาณสักสิบตัว
อันเป็นหยังคือได้เอาบายศรีขึ้นไฮดรอลิก
บโรจา
บ่คือได้ไปสู่เทิงหั้นหั้นแหมมันเล่นยาก เอาลงมาสู่หม้องเก่า
เขาอาจจะวางแผนไปอย่างสักอย่าง
มันสิไฮดรอลิกแล้วมันสิหลุดตายลงเทิงสามเทิงบาพาขวัญเทิงนาคเทิงผู้สู่ มาฟังทางนี้นะคะ ปิงปองแต่ทั้งนั้น <laughs> ซื้อ ปิงอยู่พี่พี่น้อง อันพ่อให้มา สอดส่องเต้นซ่องกะหรี่ทั้งตะเข็บชายแดน
มื้อนี้มีหมองอยู่แล้ว
มันขึ้นมันมีหมองอยู่มันมีหมองอยู่
ผู้ใดก่อนรถ รถแข่งหัน
มือขึ้นเป็นช็อก
บ่ได้ตายนะมัน บ่ได้ตายน้ำยางไก่เด้ขี้เข็บออกมาตอดค่ะ
ว่าเป็นมื้อคืนนี่บอกไปตีเขาอยู่หน้าหัน
คนละคนจ้ะ
ป้าเอียนอีผมยาวๆแมน มากับซุ่มไปบ่ได้เลยไปยุมเขาบอก
เอา
เอามาอันหนึง
ประมาณหนึ่ง
เอามาอันหนึ่ง
แจกมันครบทุกคนแจกครบทุกคน
ของผู้ใด
แจกครบทุกคน
แต่อันเดียวมันก็จบฤดูกาลอยู่
บ่ ของอีหนู
เล่ามันอะไรสุดนะอันแม่ดูครับหนูมาสั่น เราเลย
เพิ่นเลยสั่งมาให้ติขอบคุณค่ะขอบคุณบุญบารมีเพิ่นเด้อ
เราไม่ขาดอยู่จองฟองแจงแบงแล้วเราเห็นพอดีเลยซื้อ
ว่ามันจะเป็นหมอลำที่แรกพุ่นติ
เรียนตั้งแต่ปีกายนี้
เอาเอาอีหลีดินี่
เอาเลย
ขอบคุณค่ะ อยู่หันก็คือจ้างกันผ้าเช็ดตีนนี่ ดำแล้วดำอีกอยู่ซักก็บ่ออก ป้าอยู่ส่วนทางพุ่นก็มีพี่น้อง คือแบบว่าอ้อม ทีบสารทิศ ฮิโนกิ ฮิโนกิ สวัสดีค่ะ โอ๊ยเข้าไปทางนี้บ่ได้ซึ่งนี่เปิดเพลงค่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มาพี่มาพี่ น้องทาม อะไรน้องทามค่ะนี่กล้วยทาม มาอีกแล้ว ฉันจะไปพูดกับใคร โอ้สิไปคุยกับใครเรียงกันอันวะ <laughs> เอาเต็นขนคือมืดทำไมอ่ะ พอดีแฮมอีน้องนั่งไหน
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
นั่งไง นี่